สวัสดีครับ ผมเซฟ Safe Tape นะครับ วันนี้ก็จะขอมา รีวิว format ต่างๆนะครับ ในยุคเทปคาสเซ็ตนะครับ ในเทปคาสเซ็ตของ อัลบั้มเสือตัวที่สิบเอ็ดนะครับ ของพี่ปูพงษ์สิทธิ์ คำภีร์นะครับ มีแฟนรายการของเรานะครับ request มาว่าอยากจะให้ ทำเกี่ยวกับอัลบั้มนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ปั๊มแรกนะครับที่ออกมาของอัลบั้มเสือตัวที่สิบเอ็ดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะปกแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปกีตาร์นะครับ แล้วก็มีรูปหน้าพี่ปูนะครับ ตัวนี้จะออกมาก่อน ลำดับที่หนึ่งเลยนะครับ ก็จะเป็นเสือตัวที่สิบเอ็ด สันคัมภีร์อย่างนี้นะครับ ลักษณะนี้ก็ค่อนข้างจะ นานๆเจอทีนะครับ อัลบั้มนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น อย่างปกที่เราคุ้นเคยนะครับ ก็จะเป็น ปกลักษณะในรูปของ รูปเสือนะครับ อ่า จะสังเกตได้ว่าตัว สันก็จะแตกต่างกับ ตัวปั๊มแรกนะครับ มาดูเพลงในอัลบั้มนี้นะครับ ก็จะมีเพลงดังๆมากๆเลยนะครับ อย่าง ทองดีทองเค เสือสิบเอ็ดตัวแรงยังมีคืนเปลี่ยว ช่างมันฉันไม่แคร์ ช่างมันฉันไม่แคร์เนี่ยจะเป็นต้นฉบับของพี่หงาคาราวานนะครับ หน้าบี หน้าบีก็ฮิตเลยนะครับ ตลอดเวลาอยู่บนดินถามยายงง แล้วก็เหงานะครับ เดี๋ยวเรามาดูความในใจกันนะครับ เกือบสามปีกว่าจะมี งานชุดนี้ออกมา ลำบากอยู่ก็ไม่เคยท้อยังเคลื่อนไหว ทำงานต่อได้ หัวใจเป็นของเรา จึงมีความสุข ที่ได้ตัดสินใจเอง แม้จะจนสักหน่อยก็ช่างมัน เพราะเงินมันสามารถทำลายทุกอย่างได้ แม้แต่ความเป็นพี่น้อง แม้แต่ความรู้สึกนึกคิด เลยพยายามจะหาคำตอบที่ว่า นอกจากการโกหกเสแสร้งแล้ว มีวิธีอื่นอีกไหม ที่จะประสบความสำเร็จ ดีใจที่ยังมีเพื่อนเหลืออยู่ ดีใจที่ยังมีคนรักอยู่บ้าง หรือแม้กระทั่งดีใจว่ายังมีชีวิตอยู่ดูต้นไม้ใบหญ้าสัตว์ป่าภูเขา และได้สัมผัสกับอากาศที่ดีบ้าง เลวบ้าง วันนี้ยังเป็นสิ่งเหล่านี้อยู่ แต่พรุ่งนี้จะยังมีไหม ก็ได้ทำงานอย่างเต็มที่แล้ว แล้วจะขยันใฝ่หาสิ่งดีๆต่อไป เพื่อนเอ๋ย เราไม่ทรยศเพื่อนหรอก ปลอความรักธรรมชาติชีวิตสวยงามจริงๆนะเพื่อน ก็อย่างที่พี่ปูเขียนไว้ในความในใจนะครับ ว่าเกือบสามปีกว่าจะได้งานชุดนี้มานะครับ อัลบั้มเสือตัวที่สิบเอ็ดเนี่ยก็จะออกวางแผงประมาณปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับ ก็คือสามปีให้หลังจากอัลบั้มแรก ซึ่งก็คือถึงเพื่อนนะครับที่ ออกเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับ อันนี้ก็คือ ปั๊มที่สองนะครับ หรือว่าปกที่สอง ต่อมานะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น จริงๆก็เป็น เป็นเทปเมทัลนะครับ หน้าปกก็จะเหมือนกับตัวปั๊มที่สอง แต่ว่าเนื้อเทปเป็นเมทัลก็คือ จะมีสติกเกอร์ติดตรงนี้นะครับ อ่า ว่าเป็นเมทัล ส่วนตัวสันเนี่ยก็จะเหมือนกัน แล้วก็ปกหลังก็จะ เหมือนกันนะครับ อ่า ดูนี่เหมือนกัน ก็เดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในนะครับ ต่างกันที่ข้างใน เดี๋ยว <laughs> อันนี้ผม สลับกันนะครับ ไม่ใช่นะครับ จริงๆข้างในของตัวนี้ต้องเป็น ต้องเป็น ต้องเป็นอันนี้ครับ แหม ไม่น่าวางยาตัวเองเลย เอาใหม่นะครับ อันนี้เสือสิบเอ็ดตัวแบบเมทัลนะครับ ตัว ม้วนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ เมทัล ก็จะเป็นม้วนดำนะครับ แล้วก็จะเป็นสติกเกอร์แปะลักษณะอย่างนี้ครับ นี่ แล้วก็ตัว สันของตัวม้วนเทปจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตัวเทปเมทัลเนี่ย พี่ๆหลายคนเขาก็จะบอกว่าเนื้อเทปมันจะ ดีกว่า แล้วก็ เสียงอาจจะดีกว่าอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งผมฟังแล้วเสียงมันก็รู้สึกมันก็ดีนะ มันก็ใสๆดี ตัวเทปเมทัลเนี่ยก็นานๆเจอทีนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะมีราคามากกว่าตัวเนื้อเทปธรรมดานะครับ ตัวเมทัลเนี่ยปกก็จะเหมือนกับอันนี้หมดเลย อันที่สองหมดเลย ต่างกันที่เมทัลมาแปะ แล้วมาดูปกที่ สี่นะครับ format ที่สี่มากกว่านะครับ ก็จะเป็นปก แปดสิบห้า บาทนะฮะ จะเห็นว่าราคามุมนี้จะเป็น แปดสิบห้า บาท เสือตัวสิบเอ็ด จะต่างกับตัวนี้ที่เป็นปก แปดสิบ นะครับ หน้าปกเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ แต่พอพลิกข้างหลังจะต่างกันนะครับ ปก แปดสิบห้า กับปก แปดสิบ จะเห็นได้ว่าปก แปดสิบห้า เนี่ยย้ายความในใจมาอยู่ข้างบนเนื้อเพลงอยู่ข้างล่าง แต่ว่าปก แปดสิบ เนี่ย รายชื่อเพลงเลยไม่ใช่เนื้อเพลง รายชื่อเพลงอยู่ข้างบน แล้วก็ความในใจอยู่ข้างล่างนะครับ จะต่างกัน ตัวปก แปดสิบห้า นี้ก็ นานๆทีที่จะได้เห็นเหมือนกันนะครับ ตัวม้วนในก็เหมือนเดิมนะ ประมาณนี้นะ ขาวๆ เหมือนปั๊ม ปั๊มแรกก็เหมือนกันนะครับ มาดูข้างใน ข้างในของ แปดสิบห้า ก็เหมือนเดิมนะผมว่า อัลบั้มนี้นะครับก็จะได้นักดนตรีรุ่นพี่มาช่วยเหลืออย่าง มีสุรชัยจันทิมาธรนะครับ แล้วก็มี น่าจะเป็นพี่เล็กคาราบาวด้วยนะครับแล้วก็มงคลอุทกนว่องนะครับแล้วก็พี่จุ้ยสุบุญเลี้ยงนะครับ แล้วก็ป๋าดุกนะครับของวงคาราบาวในตอนนี้นะครับ พี่ฤทธิพรอินสว่างนะครับพี่บอบของเรา ก็จะเป็น นักดนตรีเนี่ยก็จะมาช่วยเหลือพี่ปูกันในอัลบั้มนี้เยอะนะครับนักดนตรีรุ่นพี่นะครับทำให้อัลบั้มนี้เสร็จสมบูรณ์ออกมานะครับ ก็ จบลงไปแล้วนะครับกับ อัลบั้มเสือตัวที่สิบเอ็ดนะครับ ก็ก็เป็นการเล่าเรื่องราวเบาๆนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีข้อมูลเยอะกว่านี้จะทำในรายการเทปนี้มีเรื่องราวนะครับก็จะเล่าเป็นเรื่องราวที่มันมากกว่านี้นะครับแต่อันนี้ก็ให้มาดูกันคร่าวๆก่อนว่าแนวทางการสะสมเทปม้วนนี้เนี่ยมีอะไรบ้างที่ต้องเก็บนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอ ลาทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกับรายการคนอวดเทปได้ใหม่นะครับอยากดูเทปอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ผมจะหาแนวทางการเก็บเทปม้วนนั้นๆมาให้ทุกคนได้ดูนะครับสวัสดีครับ